สวัสดีครับเรื่องราวของยูเครนเข้มข้นขึ้นยิ่งเวลาผ่านไปความสูญเสียก็เพิ่มขึ้นไม่มีใครอยากอยู่ในสถานการณ์แบบนี้รัสเซียซึ่งเป็นประเทศใหญ่มีกำลังเยอะกว่าก็ไม่พอใจกับสถานการณ์แบบนี้นี่อยู่แล้วต้องการจบเร็วสูญเสียน้อยที่สุดและก็ได้ในสิ่งที่ตัวเองนี้ต้องการแต่ว่าตอนนี้รัสเซียนี้ทำไม่ได้แม้รัสเซียจะยึดบางพื้นที่ของยูเครนได้แต่ก็ยังไม่จบรัสเซียต้องสูญเสียนี่มากขึ้นคำพูดที่ว่ารัสเซียตั้งใจดึงสงครามให้ยืดเยื้อเป็นคำพูดที่ไร้วุฒิภาวะต่อให้แม่ทัพที่มีปัญหาทางความคิดได้รับสารอาหารไม่เพียงพอก็คงจะรู้ว่าการยืดเยื้อไม่เป็นผลดีแน่รัสเซียอยากจบแต่จบไม่ได้นั่นคือความจริงที่เกิดขึ้นนะครับ การที่ตะวันตกช่วยเหลือยูเครนแม้ช่วยเพียงเล็กน้อยมีข้อจำกัดและก็เป็นยุทโธปกรณ์ขั้นพื้นฐานเท่านั้นแต่มันทำให้รัสเซียนี่สูญเสียเกินกว่าที่ประเมินไว้ถ้าสู้กันต่อไปแบบนี้ไม่แน่รัสเซียอาจจะพลาดพลั้งเพราะว่ายุทโธปกรณ์ของรัสเซียค่อนข้างล้าสมัยอาศัยปริมาณสิ่งที่รัสเซียกังวลคือเครื่องบิน F สิบหก ที่มีแนวโน้มว่ายูเครนจะได้รับถ้า F สิบหก มาอย่างน้อยก็สามารถโจมตีแนวหน้าของรัสเซียนี้ได้อยู่แล้วยิ่งรัสเซียมีปัญหาเรื่องการใช้เครื่องบินก็จะกลายเป็นว่ายูเครนมีแรงเสียดทานมากกว่านะครับกองเชียร์รัสเซียอาจจะคิดว่า F สิบหก สู้เครื่องบินของรัสเซียนี้ไม่ได้รัสเซียมีขีปนาวุธอากาศสู่อากาศระยะ สี่ร้อย กิโลเมตรจัดการ F สิบหก ได้แบบสบายๆแต่ถ้าเครื่องบินของรัสเซียไม่กล้าบินเข้ามานะครับมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรอีกอย่างขีปนาวุธระยะ สี่ร้อย กิโลเมตรยังไม่มียังสร้างไม่เสร็จนะครับบางคนอาจคิดว่ารัสเซียมีระบบป้องกัน เอส สี่ร้อย พิสัยการตรวจจับ หกร้อย กิโลเมตรระยะการสกัด สี่ร้อย กิโลเมตร F สิบหก ไม่รอดแน่แต่ว่าดูสภาพของ เอส สี่ร้อย ของรัสเซียถูกยูเครนใช้อาวุธพื้นฐานทำลายไปกี่ระบบแล้วและยูเครนใช้ซู ยี่สิบสี่ รุ่นเก่าแบก Storm Shadow ไปโจมตีไครเมียกี่รอบแล้วรัสเซียไม่เคยจัดการซู ยี่สิบสี่ ของยูเครนได้ เอส สี่ร้อย ไม่เคยจัดการซู ยี่สิบสี่ ได้เพราะว่าระยะยิงสกัดของ เอส สี่ร้อย จริงๆอยู่แค่ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรเท่านั้นในความเป็นจริงส่วน Storm Shadow ของซู ยี่สิบสี่ มีระยะ สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรนะครับ ซู ยี่สิบสี่ ก็ปล่อย Storm Shadow ก่อนก่อนที่จะเข้าระยะ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรของ เอส สี่ร้อย เอส สี่ร้อย ก็ได้แค่มองถ้า เอส สี่ร้อย มีระยะสกัด สี่ร้อย กิโลเมตรจริง ซู ยี่สิบสี่ ของยูเครนนี่ถูกจัดการไปนานแล้วฐานของซู ยี่สิบสี่ อยู่ทางตอนใต้ของยูเครนยังไม่สามารถบินไปโจมตีรัสเซียทางภาคตะวันออกได้แบบถนัดมากนักเพราะว่าพิสัยการบินนะครับเครื่องบินของยูเครนเลยมีข้อจำกัดทั้งซู ยี่สิบสี่ และก็มิก ยี่สิบเก้า ต่างก็มีพิสัยการบินสั้นเลยเห็นยูเครนเอามาใช้ไม่มากนักส่วน F สิบหก พิสัยการบินไกลกว่าและก็มีระบบอุปกรณ์ดีกว่ารัสเซียต้องกังวลเป็นเรื่องธรรมดานี่อยู่แล้วแม้ว่าไม่ง่ายที่ยูเครนจะใช้ F สิบหก ได้แต่ก็มีโอกาสเข้ามาจัดการแนวหน้าของรัสเซียได้สถานการณ์จะเปลี่ยนไปรัสเซียถึงขั้นหาเหตุผลมาทักท้วงตะวันตกว่า F16 สามารถบรรทุกอาวุธร้ายแรงได้ถือว่าเป็นอาวุธขั้นสูงส่งให้กับยูเครนนี่ไม่ได้อย่างนี้ตะวันตกก็ส่งรถบรรทุกให้กับยูเครนนี่ไม่ได้เพราะว่ารถบรรทุกก็สามารถบรรทุกอาวุธร้ายแรงได้เหมือนกันนะครับซึ่งรัสเซียก็รู้ทั้งรู้ว่าตะวันตกไม่ส่งอาวุธร้ายแรงให้กับยูเครนนี่อยู่แล้วก็แสดงว่ารัสเซียกังวลเรื่อง F สิบหก มาก ล่าสุดระบบป้องกัน เอส สี่ร้อย ในไครเมียก็ถูกทำลายไปและไม่รู้ว่าจะถูกทำลายอีกเท่าไหร่เมื่อไหร่ยิ่งถ้า F สิบหก มานะครับ F สิบหก มีระบบปราบปรามระบบป้องกันภาคพื้นนี้อยู่แล้วรัสเซียหวังพึ่งกับ เอส สี่ร้อย ไม่ได้ในขนาดนั้นและด้วยอาวุธพื้นฐานของรัสเซียก็สร้างความแตกต่างกับยูเครนไม่ได้มากนักสิ่งที่รัสเซียมีเหนือกว่ายูเครนก็คืออาวุธร้ายแรงมีการข่มขู่เป็นประจำมีการวิเคราะห์ว่ารัสเซียจะเอาไปแจกคนนั้นแล้วก็คนนี้จะทำลายฝรั่งเศสในห้านาทีบ้างจะทำลายอังกฤษในสามนาทีบ้างแต่ก็ไม่เคยวิเคราะห์ว่าถ้ารัสเซียกดปุ่มรัสเซียจะถูกสวนกลับในเวลากี่นาทีแล้วก็กี่ลูกแอดมินขอบอกว่าเนโต้ก็มีอาวุธร้ายแรงอันนี้เผื่อบางคนไม่รู้นะครับและสามารถส่งถึงมอสโกได้หลายวิธีการแค่อังกฤษก็มีฐานปล่อยจรวดใส่มอสโกแล้วสองร้อยหกสิบฐานนะครับยังไม่รวมเรือดำน้ำที่ดำมารอคำสั่งอยู่หน้าบ้านรัสเซียอีกรวมถึงเครื่องบินอีกนะครับ อย่านับแค่ว่ารัสเซียมีหัวรบมากที่สุดในโลกต้องดูว่าพร้อมใช้งานนี้เท่าไหร่และก็เป็นหัวรบแบบไหนถ้าเป็นขีปนาวุธข้ามทวีปโอกาสถูกสกัดได้ก็มีสูงมากแอดมินเคยเล่าว่ารัสเซียเสียเปรียบทางยุทธศาสตร์พันธมิตรตะวันตกอยู่แบบกระจายถ้ารัสเซียจะชนะต้องเปิดก่อนลำพังอังกฤษฝรั่งเศสกับเยอรมันรัสเซียไม่สามารถทำลายได้พร้อมกันนี่อยู่แล้วยิ่งรัสเซียจะไปทำลายสหรัฐนี่ยากมากสหรัฐกว้างแล้วก็มีหลายรัฐและความเจริญกระจายตัวไม่มาอยู่ที่เดียวเหมือนกับมอสโกแค่รัสเซียเปิดโลกก็ปูดมอสโกนี่ราบคาบหัวรบรัสเซียไม่ทันเดินข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกเข้าไปในสหรัฐอเมริกานี้ด้วยซ้ำส่วนเรือดำน้ำของรัสเซียก็ถูกจับตานี่อยู่แล้วส่วนได้ยากมากส่วนเครื่องบินทิ้งระเบิดทางยุทธศาสตร์โบราณวัตถุทั้งตูเก้าสิบห้าตูหนึ่งหกศูนย์ตูยี่สิบสองเลิกคิดได้เลยนะครับบินขึ้นไม่ถึงหนึ่งร้อยกิโลเมตรก็ถูกตามจัดการแล้วในความเป็นจริงรัสเซียก็รู้ว่าไม่มีทางชนะในสงครามใหญ่ต่อให้ปูตินมีเครื่องบินวันสิ้นโลกที่จะหนีเอาตัวเองนี้รอดได้แต่ว่าเครื่องบินต้องลงจอดนี่อยู่ดีมันก็คงไม่ยากในการตามนี้ขนาดนั้นฉากทัศน์ของสงครามใหญ่ก็คงไม่น่ากลัวอย่างที่หลายคนคิดถ้ารัสเซียเปิดแป๊บเดียวก็จบยุโรปอาจจะเสียหายบ้างแต่ว่าไม่นานก็ฟื้นฟูได้ก็ดูฮิโรชิมากับนางาซากินี่เป็นตัวอย่างนะครับส่วนที่มีคนวิเคราะห์ว่าถ้าเปิดแล้วก็จะเป็นโดมิโนประเทศที่มีอาวุธร้ายแรงก็จะเอาออกมาใช้ สมมติว่ารัสเซียเปิดกับยุโรป ยุโรปสวนแล้วก็จบ แล้วพวกอินเดีย จีน ปากีจะไปเปิดกับใคร เพราะว่าอะไร อยู่เฉยๆได้ไหมล่ะครับ ไม่เกี่ยวกับตัวเอง ไม่รนหาที่ ได้แค่ดูตัวอย่างการลาบคาบของรัสเซีย แล้วก็เอามาเป็นบทเรียน อินเดีย จีน แล้วก็ปากีอยู่ห่างเยอะ รักตัวเองทั้งนั้น ไม่ตามรัสเซียไปหรอกครับ ทฤษฎีที่ว่าอาวุธร้ายแรงที่โลกมีรวมกัน ล้างโลกได้สามรอบ ก็เป็นแค่การคำนวณ แต่ว่าชีวิตจริงแค่ สองสาม ลูกก็จบแล้ว ตัวต้นเหตุไม่อยู่แล้ว ไม่มีโอกาสได้ใช้ทุกลูกเท่าที่มีขนาดนั้นนะครับ ความน่าเกลียดของรัสเซียคือรัสเซียมีนโยบายว่าถ้าโลกนี้ไม่มีรัสเซียก็ไม่สมควรมีโลกใบนี้ หมายถึงถ้ารัสเซียจะสิ้นชาติด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ น้ำท่วม แผ่นดินไหว โรคระบาด เศรษฐกิจ รบแพ้ รัสเซียจะทำลายโลกใบนี้ด้วยอาวุธร้ายแรงที่ตัวเองมี หมายถึงรัสเซียเล็งไว้หมดแล้ว ประเทศใหญ่ๆ เป็นพันธมิตรก็ช่างไม่สนใจ จีน อินเดีย อิหร่านก็ไม่เว้น เป็นแนวคิดที่เห็นแก่ตัวมาก ความคิดที่คนดีๆไม่คิด ในความเป็นจริงรัสเซียก็แค่ต้องการอำนาจในการต่อรอง จะไปสู้เขาทางเศรษฐกิจไม่ได้ สู้ทางเทคโนโลยีไม่ได้ มีอยู่อย่างเดียวก็คืออาวุธร้ายแรง เหมือนนักเลงชนบทไม่ได้ดั่งใจก็ขู่ใช้กำลังนะครับ และด้วยสถานการณ์ยูเครนตอนนี้ดูเหมือนรัสเซียนี้เริ่มลำบาก รัสเซียเริ่มมีการฝึกซ้อมนิวเคลียร์ทางยุทธวิธีใกล้กับชายแดนของยูเครน แน่นอนว่าต้องการขู่ตะวันตก เรื่องการส่งยุทโธปกรณ์ให้กับยูเครน ก่อนหน้านี้ปูตินมีการสั่งเตรียมพร้อมด้านนิวเคลียร์ มีการทดสอบขีปนาวุธโชว์ ตะวันตกก็ยังส่งให้กับยูเครนอยู่นะครับ เพราะว่าตะวันตกไม่ต้องเตรียม ไม่ต้องซ้อม ไม่ต้องทดสอบ พร้อมอยู่ตลอดเวลานี้อยู่แล้ว บางคนบอกว่าคราวนี้รัสเซียเอาจริงแล้ว แต่ว่าแอดมินมองว่ารัสเซียเข้าสู่ความลำบาก ต้องเอาอาวุธร้ายแรงมาข่มขู่ ถ้ารัสเซียได้เปรียบยูเครนในการรบในปัจจุบัน ก็ลุยยึดยูเครนไปเลย จะเอาอาวุธร้ายแรงมาขู่ทำไม รัสเซียใช้ iskander และก็ kinzhal ซึ่งก็เป็นหัวรบขนาดเล็ก เอาจริงถ้าใช้จริงก็สร้างความเสียหายไม่มากนัก แต่ก็มีผลทางจิตวิทยา เป็นการซ้อมขนไปขนมาขนขึ้นขนลง ก็คงไม่ได้ทดลองใช้จริงหรอกครับ เป็นหนทางสุดท้ายที่รัสเซียจะเอามาต่อรอง ไม่ให้ฝรั่งเศสส่งกำลังเข้ายูเครน ไม่ให้อังกฤษอนุญาตให้ยูเครนใช้อาวุธของอังกฤษเข้าไปโจมตีในเขตของรัสเซียได้ แล้วก็ยับยั้งการส่ง F สิบหก ให้กับยูเครน มีข้อมูลเบื้องต้นว่ารัสเซียมีหัวรบขนาดเล็กประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบแปด ลูก เอาจริงไม่พอทำลายยูเครนทั้งประเทศ หนึ่งลูกต่อหนึ่งตารางกิโลเมตรประมาณนั้นนะครับ แล้วยูเครนมีกี่ตารางกิโลเมตร รัสเซียจะเอาจริง หรือว่ารัสเซียเข้าตาจน เราก็ต้องติดตามต่อไป แต่ว่าเราอย่าไปตื่นตระหนกเยอะ มันมีช่องทางคุยกันอีกมากมาย กว่าที่จะไปถึงจุดนั้นนะครับ